สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลคุณยายมาขายของนะคะ
แกงหน่อไม้ไล่ แห้งแซ่บแห้งหวานแกงหน่อไม้ไล่นะ
คุณยายมาขายของที่นี่บ่อยมากนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ
ชาวบ้านก็มาอีก
มีหอยมีหน่อไม้นะคะ
หรือจะแกงหอยขมดี
หอยขมมีปลาดุก
ปลาดุก
ไม่อันนี้น่ะ
ด้วยนะคะเอฟ ซี
บอนาที
คุณยายคนนี้นะขยันมากชอบเอาของมาขายตรงนี้นะคะ คุณยายแกเก่งมากนะคะ อายุเยอะแล้วนะคะแต่แก
ไออันนี้ขายยังไงเนี่ย
เอามาขายที่นี่
ถุงละยี่สิบบาท
ยี่สิบจ้า
แอด
ต้มจิ้มน้ำพริก
แกะให้เรียบร้อยเนี่ย
ยี่สิบแกให้เรียบร้อยไปหาเกือบ
อืม
ทุบแล้วก็
เสีย
อืม
แกง
ก็ทุบแล้วก็แกงผักขะแยงนา
เออผักกระแยงหน้าอยู่ใส่หลับจิน
น้ำ เข้มข้นเข้มข้น
แซ่บแซ่บ
พูดตอนหิวข้าวไปเถอะพี่
อ่ะ สวัสดีค่ะ
ไป
ไปกินข้าวกันเถอะ
อยู่กับนี่นาลุงพลนะคะ เราก็ อ่ะสรุปว่าเบนซ์ อ่ะ
มันไม่
นี่นะคะ ก็หน่อไม้นะคะ
คือ
ก็นี่ค่ะ
ถ้าไปทำนี่
เก้าสองถุงอ่ะ
แอดจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะ
อ๋อ
อืม
แต่ถ้ามีใครทำก็แอดก็
ไอ้สดๆนี่
ที่มีตลาดเคลื่อนที่
ทำไมไร
อืม
ไปเกงบ้านเราไม่มีแต่ว่า
หน่อไม้สดสด
ลุงวางว่าแกงหมูอ่ะ
อ่า อ่านี่นะคะเราก็จะ
แกงอันเนี้ยง่ายดีแกงเนี่ยง่ายดีที่สุด
ช่วยสองถุง อันนั้นก็ของบอสนาที
ถุงละยี่สิบ
ถึงซาบา
สองถุงก็กินอิ่มแล้ว
หอยหมดหรือยัง
หอยนี่ไงยังอยู่สามสิบบาท
โอ้ค่อยไม่เอาหอยนั้น
ก็ยังไม่มีเตา
แล้วหอยนี้เหรอ
เออค่อยยังไม่มีเตา
เอาหอย
นี่ไงเอาไปเลย
ขมนี่ไงหอยขม
หอย
เออ
ห้าสิบบาท
ขม
โอ้ยหอยเท่าไหร่คะนี่
ห้าสิบบาทอ่ะ
ห้าสิบบาทถุงเบลม
อ่ะทำไมไม่ทำถุงละยี่สิบคะคุณยาย
โอ้ยอันนี้ก็ห้าสิบนี่ก็โอเค
ก็
โอ
แล้ว
แกไม่
เอา
้ยอ
ต้องอันนี้ไง
ก็ได้
ยากได้ยี่สิบบาทค่
เฮ้
โอ
ะ
้
ยเนาะ
เฮ็ดหลายพระจักได้หน่อย
นี่นะ
เฮ็ดหน่อย
เอา
กิโลนึง
พระจักได้หลาย
คุณแม
จักสิให้ยายว่าจังใด
่ คุณแม่ก็ทำเป็นถุงละยี่สิบบาทจะได้ขาย
อันนี้เดซ่ะ
ถุงละ
ง่าย
ยี่สิบบาทน่ะ
ยี่สิบ
ๆโอ
โอ้ยมันจะ
้
ถ้าไม่
หนึ่งร้อย
ยี่สิบเยอะเด้อนี่
เอาหอยก็เอาหน่อมันจะยี่สิบ
ฮะ หน่อก็อยากหอยก็อยาก
อืม
เอากินทั้งหน่อกิน
อยากก็เอา
ยายถ่ายแก
ทั้งหอย
แต่ว่าหอยนี่ก็ไม่อยากเพราะว่าเคี้ยวไม่ได้
วันนั้นมีคนดูตั้งพันหนึ่ง อืม
นี่ปลาดุก
อันนี้
แต่ว่าหอยนี้อยากอยู่คุณยาย
อันนี้นะ
ปลาดุกอันนั้นเด้
อันนี้มันยังไม่สุกใช่ไหม
ทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องเบนกกอกนะคะ
สุกแล้ว
โอ้
แล้ว
ตลาดเคลื่อนที่
ลวก
ยาย
นะเนี่ย
ตลาดเคลื่อนที่คุณยายมาขายของ
เอาปลาดุกนั่นเด้
คิดย้อนกลับไปเหมือนเหมือน
อ้าว
ร้อยบาท
เหมือนแม่ดาเลยนะแม่ดา
ยาย
ฮะ
ก็จะขายแบบนี้แหละ
ยายต้องเอาไปให้บอสนาทีเองนะ
โอ้โห
เพราะบอสนาทีอยู่โน่นที่บอสนาทีให้ตังสองร้อยน่ะ
ไปอยู่แต่นอก
อยู่นู่นนะถ้ายายอยากจะขายอีกยายก็เอาอันนี้ไปบอกว่า
เอาเอาไปหมดเลยให้เขาเหมาเลย
เอาไปหมดเลยไปให้บอสนาทีเลยนี่นะ
ไปญี่ปุ่นบอก
ใช่อยู่โดมน่ะแล้วหอยนี่ก็นี่ไปเลยนะคะ
อันนี้บอกว่า
หอยนี่ถุงเท่าไหร่ห้าสิบบาท
อันนี้ก็บอกว่าจ่ายเงินเนี่ยจ่ายเงินแล้วใช่ไหมอืม
ไม่ถุงละหนึ่งร้อย เข้าใจอยู่แต่ว่าให้เอาไปให้ด้วยตัวเอง
อ๋อถุงละหนึ่งร้อยเพราะ
อืมอืม
เออบางทีได้ขายอีกหมดนี่
ว่าลุงก็แกะเรียบร้อยเนาะ
อืมใช่
ก็ได้
อันนี้
โอ้หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้
งามงามจังว่า
งามอีหลีหน่อไม้เนี่ย
ไปแตะเก่าบ่ได้ไปเมื่อเช้านี่เห็นช่องยูทูบอยู่
ข่อยเนี่ยจักงามบ่งามข่อยเอาโลด
เอาโหลดมันได้เนาะ
มันงามคือเจ้าของมันเด้อ
เออ
บอกกระดา
งามคือคนขายนี่ล่ะ
เอาทุกเปาะเปาะเนาะ
บ่แม่นงามคือคนซื้อ
ปอ
เออ
คุณยายเก่งมากนะคะ
ทุกเปาะเปาะเปาะแกงเลย
ทุบปอปออีหลีนั่นล่ะแกง
ปลาช่อนก็ถุงละ
คืนนี้ก็แกงเหมือนกัน
พี่ดาเราทำกันก็ได้
ปลาดุกบ่
เออ
ร้อยหนึ่งเพิ่นว่า
ปลาดุก
ปลาดุก
เดี๋ยว
ร้อยบาท
อืมเห็นไหม
ช่วยหนึ่งถุงคุณยายช่วยหนึ่งถุง
โอ้โหร้อยหนึ่งเยอะนะแม่คำใส
ฮะ
เยอะนะน่ะร้อยหนึ่งน่ะ
เอาเยอะเอาไหม
ไม่เอายายไม่มีเวลาทำกิน
อ่า สวยสวยหมดทุกถุงเลยเนาะ
อ่านี่ก็ร้อยหนึ่งบ่
ปลาข้อนี่น้อยปลาข้อน้อยเนี่ยเอาบ่
อันนี้ปลาช่อน
อุ้ยปากเขาหน่อย
จากบ้านน่ะ
สามสิบบาท
เอามามาให้คอย
เอา
สามสิบบาทเอาไปให้พี่ฮันนี่เลย
มก
ปล่อยว่าจะเอาอยู่
ยายนี่เอาทุก
แต่ว่าจะเอานะเอา
เอาปลาดุกนั่น
อย่าง
ตัวนั้นล่ะยาย
แหละ
ปลาดุกนั่นแหละเนื้อ
เอาปลาดุก
เอาปลาดุกเลยดีแล้ว
มันไม่ต้องไปนั่งขัวเกต
นู่น
มันไม่ต้องมานั่งแซะเกตอีก
แบ่งหอย
จะแบ่งยังไง
แบ่งหอย
จอง
แกทำมาเป็นกิโลแล้ว
ถุงละยี่สิบห้าบาทเอาเอาแบ่งครึ่งเลยคุณยาย
นี่พอดีเลยปล่อยลงนั่นปล่อยลงแล้วนะ
เผื่อเขาก็อยากแกงด้วย
เอายาย
เออพอดีปล่อย
จะเอาครึ่งหนึ่งยี่สิบห้าบาท
พอดีปล่อยพอดีปล่อย
เออเอาไปปล่อย
เออเจ้าก็ไปปล่อยบ่
เอาไปปล่อย
ได้ไป
อืมยายนี่ใจบุญเอาไปปล่อย
อืม
โอ้ ช่วยช่วยนะคะช่วยชาวบ้าน
นั่นแหละคือ
อันนี้
รายได้
เรา
หอย
เนาะ
จะ
หอย
ทำบุญเอาโชคนะฮันนี
ค่ะเออ่ทำบุญทำบุญนี้วันนี้หวยออก
จ้า จ้าก็ช่วยชีวิตเขาเขาจะช่วยต่อชีวิตเรา
นี่ทำบุญนะคะช่วยชีวิตเออใช่ใช่แล้วนะคะ
อืมนะคะ
อ่าเนี่ยนะคะ
ถูกต้องใช่ไหมเพื่อน
จ้า
ร้อยชาว
หนึ่งร้อยเช้า
มาแป๊บเดียวก็ได้ขายแล้ว
โอ้ยขอให้ได้ขายบ้างเถอะเพื่อนฉันน่ะ
ไม่ได้ขายแน่พอได้ ข่อยซื้อย้อนหยังย้อนข่อยไปขายแล้วคันมีคนซื้อข่อยเลยดีใจเท่าไรเนาะ
แมน
ข่อยเลยคิดพ่อย่ำเจ้าของเป็นแม่ค้าน่ะนะ
แมน
ไปขายแล้วโอ้ย
ยายสิแล้วคือ
แบบนี้ล่ะเออ
หอยก็งามงามนั่นน่ะหอยเนี่ย
อ้าว
อันนี้น่ะเธอไม่ลดให้ฉันบอก
ซื้อแล้วค่ะอ้าวตังโอ้ยคิดว่าไม่มีตัง
ฉันจะเอา ไป ทำบุญ ยี่สิบบาทเอาไหม
เหลืออยู่หนึ่งร้อยพอดี
เออมา
ได้เลย
นะ
โอ
เซี่ยว
คุณยาย
้ย
ก็ให้เซี่ยว
เอาทำบุญด้วยกัน
ใจดี
ทำบุญด้วยกันนะเซี่ยว
นะคะจ้า
เที่ยวนะ
จ้าก็ไปเดี๋ยวทำคลิปไม่ทำ
สองถุงก็สี่สิบห้าบาท
สี่สิบบาท
ไม่มีเงินทอน
มามาพี่นี่แรก
พี่ น่าจริงๆเหลืออีกใบซาวหนึ่งก็ทอนเพิ่นได้เพราะสี่สิบบาทไปเลย
เออเดี๋ยวค่อยให้ห้าบาท มาเมนมันมันต้องหกสิบมันต้องหกสิบเลย
ดาวดาวกับเบนก็ได้ห้าบาท
ต้องทอนหกสิบเพราะว่าสี่
ก็ทอนหกสิบไงแต่เขาไม่มียี่สิบยี่สิบบาทไง
เดี๋ยวว่าไม่มี
ยายฮันนี่ก็จะจ่ายแบงค์ร้อยเหมือนกันนั่น
ยายฮันนี่เอามาจ่ายเลยแบงค์ไม่ร้อยนะยายฮันนี่
เบนมีทอน มีเลข
แลกไหม
โอ้ไม่มีอะพี่
บาทยายทอนมาสามสิบอ่ะ ยายจ๋า
อ่ะนี่ เอาสาบาทเธอห้าบาทอ่ะ
ยาย อ่ะทอนมา
สามสิบบาท
สามสิบจ้าเอามายี่สิบเอามาสี่สิบนั่นน่ะเดี๋ยวจะ
อันนี้จ่ายไปห้าบาทก่อน จ่ายไปห้าบาทแล้วก็
เอาแบงค์ยี่สิบมาเอาแบงค์สี่สิบมา
ยี่สิบ สามสิบ
นั่นแน่
สี่สิบได้เลยโอเคเลย
อ่ะ
ครบแล้ว
ครบแล้วนะคะ
ครบแล้วนะ
เจ้าก็เอาแบงค์ยี่สิบให้เพิ่น
สิบทอนสามสิบ
ห้าบาทนะคะเนาะ
อ่า
เอาแบงค์ยี่สิบแล้วก็เหรียญสิบ
นี่
โอเค
เหลืออยู่
โอเค ถูกต้องค่
ครบแล้วค่
ก็เหลื
ะโอ
ะ
อหน่อไม้อยู่สามถุงเหลืออยู่หน่อไม้สี่ถุงกับหอยเนาะ
้หมานหมานหมาน แล้วหอยอันนั้นเพิ่นเอาแล้ว
เชอรี่เชอรี่
ความจริงน่ะถ้าคนที่มีฟันโอเคเลยนะแต่ว่าไม่ดา
อืม
ไม่มีฟันเหนียวนึบ
หอยน่ะ ลวกแล้วก็ก้อย
มี
ต้มแล้วก็ก้อย
แป๊บ ทำไม
อืม
ก้อยหอยนี่แซ่บได้
เออแซ่บคือกันทำผู้ใดมีควัน
เอาเอาไปเลยเอาไปให้บอลนาทีเลย
ต้องหั่นตอน
ค่ะ
นี่ที่บอลนาทีจ่ายตังค์แล้วสอง
น้อยๆ
อืม
อันนี้จ่าย
ร้อยน่ะ
นะคะ
แล้วก็บอกแก
ก็มาขายให้พวกเรานะคะ ประจำนะคะ จะเป็นหอยหน่อไม้
นะคะ
บอลนาทีก็เหมา
นะคะ หอยเชอรี่
เหมาไว้แล้ว
คุณยาย
นะคะปล
นะคะ
ขยัน
า
สองร้อย
มากเลยค่ะเอฟ
ปลาดุกนานะคะปลาคอนานะคะเรา
ซี คุณยายทำไมวางใส่ถุงไม่เปื้อนเหรอ
ก็ช่วยนะช่วยชาวบ้านนะคะที่เขา
จะนำนะคะมาขายให้กับยูทูบเบอร์เรานะเอฟ
ที่คุณยายท่านนี้
ซีด้วยนะคะ
ท่านก็เข้ามาขายประจำนะคะเนาะ
ขยันมากๆเลยนะคะคุณยายนะ
คุณยายขยันมากนะคะ มาหากินมาขายวันนั้นแกก็เอาผักบัวอะไรมาขายเนาะยายเนาะ
ไป
อายุมากแล้วนะคะนี่หกสิบกว่าแล้วนะคะนี่
ไปยายสมร
พีฮันนี่
พาไป
นะคะ
จะไปกินข้าวกับแอดเบน
สี่เพื่อนก็มานั่ง
ไปเลยพี่นี่
ไปเลยค่อยจะไปกินข้าว
อ่า
ค่อยได้แล้วค่อยเหลืออีกสามสิบวิแป๊บหนึ่งแอดเบน
พาไปหาบอลนาทีนู่นแหละ
ต่ออย่างอื่นไหม
นี่นะ มันจบพอดีนี่
ใช้เพิ่นอยู่วางใด
นั่นแหละอยู่ในโดมสีเขียวนั่นแหละ
หรือว่าอะไรติดรถมานะมา
นี่นะคะ เอฟ ซี ก็มาจากขอนแก่นมานั่งอยู่ศาลานะคะนั่งพักอยู่ที่ศาลามา เอฟ ซี มาจากขอนแก่นนะแม่ดา
เคย เห็นเขาเห็นเขามาขาย
มาจากขอนแก่นค่ะ
ใช่นะคะ
มาตั้งใจมาขอพรปู่ปาริจิตนะคะ
แต่เราก็ซื้อช่วยเขาไปเขาก็นำเงินตรงนี้ไป
ขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม
และอย่างก็เราก็กินได้ด้วยเนาะเพราะว่า
สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยเด้อสวัสดีค่ะนะคะ ปู่ปาริจิตเราอยู่ทางนู้นนะคะ เอฟ ซี นะคะ